อ่าคุณต้องต้องหาความสามารถดึงขึ้นมา
เราต้องดึงในนั้นอ่ะ
ถ้าคุณดึงขึ้นมาไม่ได้คุณอดนะพี่สา
น่าจะดึงอันนี้ป่ะแต่มันเหมือนเป็นพลาสติกตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ที่มีเป็นพลาสติกอ่ะหนูดึงเลย
แต่ หนอแต่มือหนูมันอุ๊ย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 เหมือนจะดึงอะไรได้พี่ปูหนูฝากถ่ายหน่อยนะ
อ่า
ดึงขึ้นไม่ได้อดนะจ๊ะ
แต่มือไม่เป็นไรหนูเพิ่งล้างมา
ไม่เป็นไรเราก็ของหนูหนูก็กิน
อุ๊ย ดึงแล้วนะ อ้า
อ้าวอันนั้นแอน
ย ทำไมถึงไม่เป็นสีเทานะ
เฮ้ยต้องดูก่อนว่ามันเยอะหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ ว้าย อุ๊ย อุ๊ย
โอ้ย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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ยมันจะหลุดออกมาทั้งพวงเลยทำไงดีอะ
ค่อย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 
เนี่ยดูดิมันมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยค่ะมันไม่สวยแล้วอะ
หนูหนูต้องดันข้างล่างมาด้วยดันข้างล่างไว้นิดนึง
เฮ้ยมันเป็นก้อนนั้นอ่ะ
มันมาอย่างเงี้ยมันเป็น
อ๋อมันเป็นกล่อง
มันเป็นกล่องอะเฮ้ยมันมาเป็นกล่องนี่หว่า
ต้องกดกดกล่องไว้
เฮ้ย หนูหนูต้องทำยังไงต่ออะ
หรือดึงดิดึงได้ไหมอ่ะหรือมันดึงไม่ได้แล้ว
แตนช่วยน้องสิ
หนูทำยังไงต่ออะพี่แจน มันมาทั้งกล่องเลยอะ
เออแล้วก็ดึงแล้วก็ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาจากเออ
มันดึงมันดึงเหมือนกล่องกระดาษทิชชู่อ่ะหนู
อ๋อต้องต้องติด
เออได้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 โอเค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 
อ๋อมันมาอย่างนี้
เก่งมากจ้า
ขอบคุณค่ะ แต่ข้าวเหนียวมะม่วงเละแล้ว
ไม่เป็นไรจ้า
แต่เมื่อกี้ถ่ายตอนที่ข้าวเหนียวสวยอยู่เนาะ
ความอร่อยยังคงอยู่
ใช่ไหมอุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่กล้าดึงต่อเลยดูสิมันยังไม่สุดเลยอ่ะอุ๊ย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 
เพราะมันรวมกันแล้วเยอะนะจ๊ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะอุ๊ยยังไม่หมดอีก
บอกแล้วว่าต้องดึงขึ้นให้สุดดึงขึ้นให้สุด
อุ๊ย เฮ้ยเยอะจริงๆนะเนี่ย
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เห็นปะล่ะ
เฮ้ย
ครับกลับไปให้เหมือนเดิม
ถ้าคลิปอันเนี้ย ไม่ต้องแชร์นะเดี๋ยวแม่เห็นจะแอบซ่อน
นู่นเนี่ยแม่อยู่ข้างหลัง
เอาแม่อยู่นู่น
แม่อยู่ข้างหลังเลยค่ะ
แม่ แม่อยู่ข้างหลัง
แม่รู้ความจริงทั้งหมด
เหมือนคนให้คิวอะ
ว่าจะแอบซ่อนแม่ซะหน่อย
เหมือนคนให้คิวแม่เดินมา
ใช่
แม่เดินมาพอดีเลยจุดใต้ตำตอเลยค่ะ
เหมือนได้คิว
ขอบคุณค่ะ
จ้า
กำลังจะบอกว่าไม่ต้องให้แม่เห็น
แม่มาพอดี
นั่นน่ะสิเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเก็บกลับไป